สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับตั้มนักกำแพงเพชร Channel ครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวนี่ครับ แล้วก็มีเจ้าแม่กวนอิมนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวมาชมกันนะครับ ว่าภายในวัดเนี่ยสวยขนาดไหน แล้วเราจะไปทำบุญถวายสังฆทานกันนะครับ ไปครับเพื่อนๆเราไปชมด้านในกันครับ ครับที่นี่ก็จะมี น้องงัวนะครับ น้องควายให้เราถ่ายชีวิตนะครับ มาให้อาหารถ่ายชีวิต ครับ จะมีน้องยังเด็กๆอยู่นะครับนี่ มีน้องวัวครับ น่ารักครับ นี่ตัวขาว ครับ อันนี้จะเป็นน้องน้องกระบือนะครับ น้องควาย ครับ ยังเด็กอยู่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปถวายสังฆทานนะครับเพื่อนๆ ภายในวัดนะครับ ตอนนี้ทั้ง ครับเราก็มาซื้อผ้าไตรจีวรตรงนี้ได้ครับ ชุดสังฆทาน
ไม่เลยใช่ไหม อาจารย์อายุเท่าไหร่หกสี่
อันนี้บริเวณภายในศาลานะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปองค์นี้นะครับ งานทอดกฐินวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ได้ผ่านมาแล้วนะครับ ได้ทอดกฐินไปแล้ว อันนี้ก็เป็นภายด้านในครับ เดี๋ยวจะพา เพื่อนๆ เข้าไปชมกันใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวเรากราบพระตรงนี้ก่อนครับ วัตถุมงคลนะครับ ก็จะมีนะไข่ก็มีนะครับ เป็นเหรียญสวง เป็นยันตะไคร่ เป็นพระยันก็มีครับ เป็นมะไข่ ปลุกเสกเมื่อที่ผ่านมาครับ ครับ ตรงนี้สวยมาก มีไก่ด้วย จะเป็นนักไข่เหรียญนักไข่ กับ หลวงพ่อทวดนะครับ ตอนนี้บูชาหนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาท อันนี้ก็เป็นนักไข่หลวงพ่อทวดเหมือนกันเป็นเนื้อทองเหลืองครับ แล้วก็เหรียญขวัญถุงครับ มีเหรียญขวัญถุงให้ด้วยครับ เป็นสร้อยครับ ให้คนแก่ที่บ้านให้เด็กน้อยใส่สวยงามครับ ก็จะเป็นห้อยหน้ารถครับ เพื่อนๆสนใจก็มาได้เลยครับที่วัด เดี๋ยวเราพาไปดูที่ ด้านในครับ ภายด้านในสวยงามครับ ประดับด้วยเพชร สวยงามครับด้านใน ก็จะมี เสด็จพ่อรห้านะครับรัชกาลที่ห้า ประดิษฐานไว้ที่นี่ครับ มากราบไหว้ได้ เป็นหลวงปู่ครับ ภาพวาดหลวงปู่ ก็หลวงปู่ ถือแบงค์พันครับ สวยงามครับ มีสมเด็จพระอาจารย์โต พรหมรังสีนะครับ ก็จะมี หลวงพ่อสวงเป็นหุ่นขี้ผึ้งนะครับ ประดิษฐานอยู่ที่นี่ วันนี้มาเผยแพร่บารมีหลวงปู่สวงนะครับ ให้เพื่อนๆมาร่วมทำบุญนะครับ วันนี้ก็จะมีขอ อ่าเป็นป้ายประกาศไว้ว่า ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับ กองทุนกระเบื้องมุงหลังคาอุโบสถนะครับ จำนวน สามหมื่นห้าพัน แผ่น แผ่นละ หนึ่งร้อยแปด บาทนะครับ แล้วก็พญานาครอบระเบียงอุโบสถนะครับจำนวนสองตัว ตัวละ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทครับ หรือตามกำลังศรัทธา ครับผม ติดต่อได้ที่นี่ครับ วัดเทพสอนธรรมารามครับ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า สาม หก นะครับ ท่านในที่อยากจะทำบุญร่วม กับทางวัด เทพ สอนธรรมารามก็ติดต่อมาที่นี่ได้เลยครับ อันนี้จะเป็น ว่าวของหลวงปู่สวงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเขียน ชื่อ ไว้ที่ว่าวกันนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ เพื่อว่าเป็น เกียรติเป็นความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองและขึ้นสู่ทะยานฟ้าครับ ในขั้นสูงสุดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเขียนกันครับ เดี๋ยวเราจะมาเขียนเพจของเราก่อนนะครับ ตั้มณกำแพงเพชร Channel นะครับ เราจะมาเขียนกันนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามช่องตั้มณกำแพงเพชร Channel และปู่ขแม Channel ด้วยนะครับ เอามาตีระฆังเพื่อ เป็นสิริมงคลใน ให้ชื่อเสียงดังกังวานไปนะครับ แล้วก็จะไปตี ของครับ ไปตีของตรงนี้ครับ ชื่อเสียงเราจะได้ดังกังวานนะครับ เพื่อนๆที่ไม่ได้มาทำบุญด้วย แต่มาชมคลิปของตั้มณกำแพงเพชรนะครับ ขอให้ทุกท่านได้บุญในครั้งนี้ด้วยนะครับ ครับ ขอให้เพื่อนๆทีมงาน ได้บุญในครั้งนี้ด้วยนะครับ อันนี้กราบไหว้ พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ ตีของกันนะครับ ชื่อเสียงจะได้ดังกังวานนะครับ
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
ที่นี่นะครับมี เจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ที่สุดนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ สวยงามอลังการมากครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่า สวยขนาดไหนครับ ด้านหน้าทางขึ้นจะเป็นมังกรคู่นะครับ องค์ใหญ่มากเลยครับเพื่อนๆ ครับ สวยงามครับ ตัวนี้เป็นบริเวณวัดนะครับอุโบสถหลังใหม่ที่กำลังจะจัดสร้างนะครับ บริเวณรอบวัด ครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชม หลวงพ่อสวงองค์ใหญ่ที่สุดนะครับในจังหวัดปทุมธานี นี้เป็นหลวงพ่อสวงองค์ใหญ่มากครับ ด้านหน้าจะเป็น พระศิวลีนะครับ กราบไหว้ได้เลย หลวงพ่อสวงองค์ใหญ่ที่สุด มาขอพรกันได้นะครับเพื่อนๆ สวยงามมากๆครับ บริเวณรอบๆครับ แต่วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนครับแสงก็จะแรงนิดนึง เพื่อนๆอาจจะเห็นภาพไม่ค่อยชัดนะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ เที่ยวทำบุญกันพอสมควรแล้วนะครับ วันนี้ยังไงฝากเพจ ฝาก อ่าไลค์แชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับตั้มณกำแพงเพชรครับ วันนี้ครับ ขอลาเพื่อนๆไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ สวัสดี